แม่อุ้มบุญร้องสนช.ขอให้ใช้มาตรการทางกฎหมายทวงคืนลูกสาว นางสาวออย แม่อุ้มบุญอายุ สามสิบสี่ ปี เข้ายื่นหนังสือต่อนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ ประธานคณะกรรมาธิการสังคม กิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส สภานิติบัญญัติแห่งชาติ เพื่อขอให้ใช้มาตรการทางกฎหมาย คุ้มครองผู้รับอุ้มบุญและบุตรที่เกิด โดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ในการขอลูกไปรับเลี้ยง นางสาวออยระบุว่าก่อนหน้านี้ได้รับจ้างชายชาวสหรัฐอเมริกาผ่านทางเฟซบุ๊กตกลงค่าจ้างราคา สามแสนแปดหมื่น บาท ถึง สี่แสน บาท พร้อมค่าใช้จ่ายรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จนถึงวันคลอด โดยได้รับเงินล่วงหน้าจำนวนครึ่งหนึ่งก่อน และนายแพทย์พิสิทธิ์ตันติวัฒนกุล ผู้ต้องหาในคดีอุ้มบุญจากพ่อชาวญี่ปุ่นเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้ในระหว่างที่นายแพทย์พิสิทธิ์อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีตัวเองได้คลอดลูกสาว พ่อชาวอเมริกันได้รับตัวบุตรออกจากโรงพยาบาลและขาดการติดต่อ รวมทั้งนายแพทย์พิสิทธิ์เคยติดต่อให้ไปรับเงินค่าจ้างอีกครึ่งหนึ่งและให้จบคดีนี้ แต่ตัวเองเชื่อว่าลูกสาวที่คลอดออกมานั้นเป็นลูกของตัวเองกับสามี นอกจากนั้นไม่ทราบด้วยว่าในขั้นตอนการดำเนินการมีการนำไข่คนอื่นมาผสมด้วยหรือไม่ ขณะที่นายวัลลภบอกว่าจะตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาดูแล เพื่อมาคลี่คลายปัญหานี้รวมไปถึงกรณีชาวญี่ปุ่นมาจ้างอุ้มบุญที่มีเด็กตกค้างอยู่ สิบสาม ราย และกรณีชาวออสเตรเลียจ้างอุ้มบุญยังมีปัญหาอีก สี่ร้อย ราย โดยเฉพาะชาวสหรัฐคาดว่าน่าจะมีจำนวนที่เข้ามาจ้างอุ้มบุญอีกจำนวนมาก